ขนมฝักบัว หรือบางคนเรียกว่าขนมดอกบัว เป็นขนมไทยพื้นบ้านที่ทำจากแป้งผสมกะทิและน้ำตาล นำไปทอดจนฟูกรอบ เป็นรูปร่างคล้ายดอกบัวที่กำลังบาน มีความหวาน กรอบนอกนุ่มใน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ความสำคัญของขนมฝักบัว เป็นขนมมงคลที่มีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ และความก้าวหน้า จึงนิยมใช้ในพิธีมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานบุญ หรือพิธีไหว้บรรพบุรุษ ขนมชนิดนี้มีรูปลักษณ์คล้ายดอกบัว ทำให้เป็นสัญลักษณ์ที่ดี และยังเป็นขนมโบราณที่สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่น ความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และความก้าวหน้า ชื่อและความหมายของขนมชนิดนี้สื่อถึงการเติบโตและความก้าวหน้าที่ดี โชคลาภ ชื่อโช้คที่ชาวเขมรสุรินทร์ใช้เรียกขนมนี้ มีความหมายว่าโชคลาภ ซึ่งก็สอดคล้องกับความเชื่อเรื่องความเป็นมงคลของขนม ความเป็นสิริมงคล การใช้ขนมนี้ในงานพิธีต่างๆ เป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลและความโชคดี ความสำคัญในเชิงวัฒนธรรม ขนมมงคลเป็นขนมไทยโบราณที่ใช้ในงานเทศกาล พิธีแต่งงาน หรืองานสำคัญต่างๆ ทั้งในภาคใต้ ซึ่งเรียกขนมชนิดนี้ว่า จู้จุน ภาคกลางเรียกว่าฝักบัว และชุมชนชาวไทยเชื้อสายเขมร เรียกว่าโช้ค การอนุรักษ์ การทำขนมฝักบัวเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ขนมไทยโบราณ ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา ลักษณะของขนม รูปลักษณ์มีลักษณะเหมือนดอกบัว มีขอบขนมที่กระดกขึ้น โดยตรงกลางนูนและนุ่ม รสชาติมีรสหวานมัน และมีเนื้อสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มใน ส่วนประกอบ สูตรดั้งเดิมใช้แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลปี๊บ และกะทิ ปัจจุบันมีการพัฒนาสูตรโดยใส่ใบเตย ทำให้น้ำแป้งเป็นสีเขียวสวย